สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้องวีนจนทิพย์บอกไม่ต้องมายุ่งปฏิเสธเสียงแข็งไม่แจ้งยอดบริจาคจากกรณีน้องวินอายุ 18 ปีนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงได้สอบคัดเลือกเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่มีปัญหาเรื่องเงินทุนที่จะศึกษาต่อจึงอยากเปิดรับบริจาคจากนั้นก็มีคนโอนเงินไปช่วยเหลือจำนวนมากต่อมากลับถูกแฉภาพน้องวีนใช้มือถือราคาแพงแถมยังบอกว่าแกล้งจนตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 18 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยโพสต์ช่วยเหลือครอบครัวของน้องวีนและได้ออกมาระบายความในใจโดยเปิดเผยว่าตนเคยคุยกับแม่เด็กว่าให้ออกมาแจ้งยอดแต่กลับถูกปฏิเสธมีหนำซ้ำพอให้แก้ข่าวก็โดนแม่น้องวีนตอบกลับมาว่าคุณมาทำข่าวเองคุณก็แก้เองสิโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าเราอึดอัดเราอยากจะระบายมาฟังเราสักนิดเราผิดไปแล้วอย่าด่าเยอะนะเราสำนึกผิดไม่ทันตั้งแต่ทำเคสแบบนี้มาไม่เคยเสียใจและเสียความรู้สึกแบบนี้มาก่อนสื่อทุกช่องทุกคนโดนต้มซะจนเปื่อยว่าครอบครัวนี้จนตอนนั้นใครว่าน้องว่าแม่เราปกป้องเต็มที่จนไม่ลืมหูลืมตาเพราะอยากให้น้องได้มีเงินเรียนจนมีชาวเน็ตขุดคุยประวัติแม่และน้องเราก็ตามด่าชาวเน็ตว่าไม่ช่วยแล้วยังเสือกแถมอิจฉาน้องที่เขาได้เงินจนมีคนโทรมาเตือนมาทักว่าก่อนจะทำเคสนี้เช็คดีหรือยังมันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่คุณเข้าใจซ่อนอยู่เราก็เริ่มคิดเริ่มเช็คเพราะข่าวนี้เราไม่ได้ลงพื้นที่เองเพียงแต่เล่นข่าวต่อมาเพราะตอนนั้นเราอยู่ภาคเหนือหลังจากนั้นก็มีคนโทรมาด่าพวกเรามากมายว่าร่วมกันหลอกลวงขอรับเงินบริจาคร่วมกับครอบครัวนี้บอกตรงๆว่าเครียดมาก 1. จนยังไงใช้ iPhone 12 Pro ราคา 26,000 ใช้นาฬิกาหรูที่เด็กถ้ายากจนจริงไม่มีปัญญาได้ใช้ 2. แม่ใส่ทองทั้งตัวเที่ยวผับกินเหล้าขับรถเก๋งหรูพาลูกเที่ยวเวลาไปประชุมผู้ปกครองใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ 3. เด็กบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยกินหมูกระทะก็ใช่สิหมูกระทะเด็กไม่กินแต่แม่พาไปกินไก่ KFC ตามห้างดังเพราะลูกชอบ 4. เราบอกว่าให้แม่กับลูกออกมาแถลงข่าวออกมาขอบคุณและแจ้งยอดแล้วปิดบัญชีแม่กับลูกบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องพูดอะไรเงียบไว้ได้เงินมาแล้วมันจบแล้วแล้วที่ช้ำใจสื่อส่วนกลางไทยรัฐอมรินทร์ช่อง 7ขอไปที่บ้านไปดูว่าจนจริงไหม โดนปฏิเสธจากแม่และคนชื่อทีพโดยอ้างว่าน้องจะต้องอ่านหนังสือไม่พร้อมพบสื่อ ซึ่งตอนนั้นคงยังไม่ได้เตรียมคำพูดกลัวแสดงไม่เนียน 5. เราโทรไปขอร้องแม่ลูกเป็นครั้งที่2ขอร้องว่าออกมาขอบคุณและแจ้งยอดหน่อยให้ทุกคนได้รู้หน่อย สงสารพวกเราเถอะเพราะหลังจากนี้พวกเราไม่สามารถที่จะช่วยใครที่ลำบากอีกได้เลย เพราะว่าที่หมอมาหัวหมอแบบนี้คำตอบที่ได้มาคือไม่แบบสั้นๆห้วนๆไม่มีหางเสียง 6. คำพูดของแม่ที่เจ็บใจที่สุดที่พูดกับเราคือ คุณมาทำข่าวเอง คุณก็แก้เองสิเราจบแล้วได้เงินมาแล้วไม่พูดอะไรแล้ว แล้วคนที่พูดกับเราอีกคนในคำพูดนี้คือคนชื่อทีพซึ่งแม่ลูกก็จะฟังแค่คำสั่งของคนชื่อทีพแค่คนเดียว ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาคือใคร สรุปคือตอนนี้ทุกคนไม่ทราบเลยว่ายอดเงินเท่าไหร่แต่ที่รู้คือแม่และน้องสร้างเรื่องและเล่นละครเก่ง จากที่เคยแต่งหน้าจัดมากวันนั้นพอรู้ว่านักข่าวจะไปถึง นางล้างหน้าและปล่อยให้หน้าดำและดูโทรมซึ่งจริงๆชีวิตนางในแต่ละวันไม่ได้เป็นแบบนั้น จบแค่นี้ค่ะระบายไม่หมดมันจุก ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของน้องวินอีกครั้งเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมากลับถูกปฏิเสธไม่ตอบคำถามและบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ขอบคุณครับ